ต่อไปเรื่อยๆ น้องเป็ดอาจจะต้องไม่สบาย และอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลได้
ปุกก้า
อย่าทำแบบนี้อีกนะจ๊ะ
Skinny from a Marriage ปุกก้าเป็นดวงดีปุกก้ายิ้มเห็นฟัน
คุณแม่พูดดุๆเพราะเป็นห่วง
ได้ยินเสียงปุกก้า
แต่น้องเป็ดอยากลดความอ้วนนี่คะ
ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
ไม่งั้นต้องเดินอ้วน
ว้าวว้าวส้มปุกก้าเหมือนกอบฟรุตตี้บาโมส้ม
ไปตลอดแน่เลย
หน้าตาเหมือนดวงดีเปียอาปุกก้าหน้าตาเหมือนดวงดีเปียเลย
ถ้าน้องเป็ดอยากลดความอ้วนจริงๆ
หน้าตาคล้ายๆกับฟรุตตี้บาโมส้มเปียบ
ต้องลดอย่างถูกวิธีนะจ๊ะ ต้องกิน
น้องเป็ดอ้วนขึ้นก็เลยเชื่องช้าและเล่นง่ายไปหมด
ชั่วโมงพละศึกษาที่โรงเรียน แม้แต่วิชาพละ
แม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่ง
ที่มักจะได้ที่หนึ่ง
ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
ตอนนี้ น้องเป็ดก็วิ่งรับเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย น้องเป็ดอินดี้ว่าวิ่งช้าจัง
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
เอาเดี๋ยววิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
สงสัยจะหนักพุงแน่แน่
น้องเป็ดถูกว่าโดนเด็กผู้ชายล้อเพราะคิดหนัก
<laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ น้องหมู น้องหมูน้องหมู
น้องเป็ดอินดี้ก็จะกลายเป็นน้องหมู น้องเป็ดอินดี้อ้วน
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก
น้องเป็ดโดนเด็กผู้ชายล้อเพราะคิดหนัก
หลัง
อันนี้เสียงขนาดพูดขนาดมัตสึอุระเสียงภาคเด็กอินดี้ว่าใช่จัง
รั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
ส่วนคุรินจังน้ำมันนิตยาไง
สงสัยจะหนักพุงแน่แน่
คุรินจังรักเพื่อนที่สุดในโลกคุรินจัง
<laughs> ต้องเปลี่ยน
and her friends
ชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
คุรินจังน่ารักมาก
น้องหมู น้องหมูน้องหมู
ร้องเพลงเก่ง นักร้องเป็นแพรวาพัชรีอ๋อแพรวาพัชรีนั่นมันพี่โฟมอสไงอยากเป็นเซเลบริตี้อายุสปาร์คซิสบีบีดีบอบีดีโบ
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก หลังเลิกเรียนเมื่อ รั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
วินนี่เดอะพูเวสเกิร์ตอีคิวซังอนอตตี้ยองมอง
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
SSX
สงสัยจะหนักพุงแน่แน่ <laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
อยู่เดอะแกรมมี่โกซิงเกิลส์น่ารักน่ารักคุรินจัง
น้องหมูน้องหมูน้องหมู
and her friends ด
รั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
ี ปลาวานน่าเศร้าร้องไห้หนักมากน้ำตาไหล
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
ไม่น่าจะมาทำแล้ว
สงสัยจะหนักพุงแน่แน่
ฉันจะอย่าว่ากูอยู่บนสายที่เราเรียกว่าทำยังไงยังไงเอ้า
ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
เดี๋ยวคุรินจังได้ 19 พฤศจิกายนจังไงเดี๋ยวจะได้ยังไง
น้องหมู น้องหมูน้องหมู
คุรินจังทะเลนไทย 15ที่ติวุฒิเหมือนกับ AKEE อาคีตัวสีส้มต่างหากล่ะ
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจก
หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจกน้องเป็ดอินดี้ส่องกระจก
หันซ้ายหันขวา มองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
น้องเป็ดอินดี้ส่องกระจกอ้วนนี่เราว่าตัวใหญ่มันโดนเด็กผู้ชายล้อจริงๆด้วยส่วนคุรินจังน้ำมันเหมยล่วงไงคุรินจังเวลามันเป็น
ใบหน้ากลมเหมือนซาลาเปา ทั้งแขนทั้งขา
แพตตี้เอาสุกมาลิน
ดูจ้ำม่ำไปหมด
นี่เราอ้วนขึ้นเหมือนที่แม่แม่ล้อจริงๆด้วย
แพรวาพัชรีอยากเป็นเซเลบริตี้อายุอันนี้ไม่มีไง
ต้องรีบลดน้ำหนักแล้วไม่งั้นต่อไป
คุรินจังมีเพื่อนสาวสวยชื่อ
น้อง
ขา
โทรหันจัง
ก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ชุติการอภิบูลซันอาร์เอ็มขี่มอเตอร์ไซค์น่ารักมากเปียบ BTS Doll Morning รอไทย
ใบหน้า กลมเหมือนซาลาเปา ทั้งแขนทั้งขาดู
บาร์บี้ ริบอนจังลำธารประสมนาม
ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
พนิเทจังจิรชยาอนประภาหิมวาริจังจิดาพรไซย่าง
น้องหมู น้องหมูน้องหมู
แองเจิลจัง
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก
นิชนาแซ่จ๋าว
หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจก
คุรินจังนิตยาแซ่เติน คุรินจังรักโทรหันจังพนิเทจัง
หันซ้ายหันขวา มองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
แองเจิลจัง หิมวาริจังกับริบอนจังปีแล้วอย่าเป็นข้าวทิพย์เอิญ
ใบหน้ากลมเหมือนซาลาเปา
หลิว
ทั้งแขนทั้งขา
จักรจันกับดออ้อไง
ดูจ้ำม่ำไปหมด
หน้าตาเสียงพระจะมันกับ
นี่เราอ้วนขึ้นเหมือนที่แม่แม่ล้อจริงๆด้วย
ชุติการกับเจรชยากับนิชนันกับจิดาพรกำลังพานเปียบ
ต้องรีบลดน้ำหนัก
ส่วนน้องเป็ดอินดี้อ้วนน้องเป็ดอินดี้อ้วนวิ่งช้าจังเพื่อนวิ่งเร็วน้องเป็ดอินดี้ว่าวิ่งช้าที่มีเกียรติยศ
ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย สงสัยจะหนักคุณแน่ๆน้องเป็ดถึงว่าโดนเด็กผู้ชายแล้วเพราะคิดหนัก
สงสัยจะหนักพุงแน่แน่
ปุกก้า
ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
สกินสปอร์ตแม่ระวะกะหน้าตาเหมือนหมวยเปี้ยเลยหน้าตาคล้ายว้าวว้าวว้าว
น้องหมู น้องหมูน้องหมู
ปุกก้าเหมือนเกาะฟรุตตี้บางมดส้มหน้าตาเหมือนหมวยเปียก
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจก ตกใจ แต่ก็ปลอบตัวเองว่า
พี่มิตตี้เล่นน้ำที่ภูกลอง
สงสัย
ขณะที่มิตตี้เต้นกับลิลลี่
เราจะตัวโตขึ้นละมั้ง บอกให้คุณแม่ซื้อชุดใหม่ให้ก็แล้วกัน
คุรุลินจังฝันเห็น
น้องเป็ดอ้วนขึ้นก็เลยเชื่อง
Love Live Sunshine กับ Love Live Spoiler Project เล่นน้ำที่ภูกลอง
ช้าและงุ่มง่ามไปหมด แม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่ง
ที่นี่มีเสียงเด็กผู้หญิงกำลังร้องเพลง โยอาซาบิ
ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
แจป๊อป GMM Grammy Gold Official
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
เพลงของเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนเสียงภาครัติการโรจนะสายชน
สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่
เซเลอร์วีนะเสียงภาค
<laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
สิริวิมลสิริรัตน์เซเลอร์มอร์คิรีเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว
น้องหมูน้องหมูน้องหมู
เซเลอร์มาเสียงภาคสุดชาวดีคามามิคริสแกริบอฟโลอันนี้สาวสาวเดฟัน
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจก
เด็กผู้หญิงกำลังทำฟันร้องไห้หน้าตาเหมือนวิภาราศีอาเปียก
หันซ้ายหันขวา
เซเลอร์จูปิเตอร์เสียงภาชนะพาแซ่ย่างไงไอ้ไอ้มอเตอร์ไซค์หน้าตาก็เปียก
มองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
BTS ดาว
ตัวเองว่า
มอร์นิ่งรอไทย บาร์บี้
สงสัย เราจะตัวโตขึ้นละมั้ง บอกให้คุณแม่ซื้อชุดใหม่ให้ก็แล้วกัน
คุรุรินจังแปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนเป็นกุเสเซเลอร์วีน่าเป็นไฟเซเลอร์มอร์คิรีเป็นแผ่นตะโมตะมิเซเลอร์มาสเป็นวิปครีมเซเลอร์จูปิเตอร์เป็นชนะพาไงและนี่ไอเอ็มขี่มอเตอร์ไซค์หน้าตาพัทรพรเปียก
น้องเป็ดอ้วนขึ้นก็เลยเชื่องช้าและงุ่มง่ามไปหมด แม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่ง ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
BTS ดาวมอร์นิ่งรอไทยบาร์บี้
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย
คุรุรินจังรักเซเลอร์มูนที่สุดในโลก
สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่
เซเลอร์มูนที่เป็นกุเสเซยูมูนสิบไงส่วนคุรุรินจังน้ำมันนิตายังไง
<laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
น้องเป็ดอินดี้อ้วนไม่เก่งนักมันติกีอันนี้ได้ยุบบันจู
น้องหมูน้องหมูน้องหมู
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก
น้องเป็ดถูกพวกเด็กผู้ชายล้อเพราะคิดหนัก
หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจก
ปุกก้าสกินสปอร์แม่ระวะกะหน้าตาหหมวยไม่เลยหน้าตาคล้ายกับวูดดี้วาซเบียว
หันซ้ายหันขวา มองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
นาวิดาคุณตามหาสาวๆกันโอ้ยนาวิดาคุณเสียร้องไห้น้าสาวสาวมาสีกระไรถึงหน้าตาก็เปียกอร่อยจังปวดแสนนาวิดาคุณ
ใบหน้ากลมเหมือนซาลาเปา ทั้งแขนทั้งขา ดูจ้ำม่ำไปหมด
นี่เราอ้วนขึ้นเหมือนที่เพื่อนๆล้อจริงๆด้วย
สาวๆเกิดอะไรขึ้นล่ะ ขณะที่มิตตี้เต้นกับลิลลี่เต้นเพลง
ต้องรีบลดน้ำหนักแล้ว
งานไม่ทำรำอย่างเดียวใจมิตรภาพ
ไม่งั้นต่อไป น้องเป็ดต้องอ้วนตัวใหญ่เหมือนฮิปโปแน่เลย
กลับมาจากเป็นภารกิจพิชิตใจแม่ผัวแม่ผัวเสียงพาสุกิแซ่จ๋าดูนี่สิ
น้องเป็ดตั้งใจจะลดน้ำหนัก
แม่ผัวหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียกแม่ผัวหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียก
ดังนั้นวันรุ่งขึ้นน้องเป็ดจึงไม่เคยทานข้าว
สาวทั้งสองเดี๋ยวนี้นี่ตายานี่จูนไงคือเหมือนแมรี่เบยีเดเอเจลออนแฮมพาโร่เด็กผู้หญิงชวนสาวๆร้องเพลงแรงใจคนกลับบ้านรอศิลปินของเซเลอร์มูน
คุณแม่คะ วันนี้น้องเป็ดขอข้าวแค่ลูกปลาพอค่ะ ในวันนี้กิน
เซเลอร์มูน
น้องหมู
กุเส เซเลอร์วีนัสฝ้ายเซเลอร์มาคิรีแผ่นตะมุตะมิ
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจก
เซเลอร์มาส วิปครีมวันนี้เสียงโล
หันซ้ายหันขวา
เซเลอร์จูปิเตอร์ชนะว่าเซย
มองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อันนี้ไอ้เขียนว่าจะใส่ น้าเต่าก็เปียก BTS ดาวมอร์นิ่งรอไทยบาร์บี้
ใบ น้องเป็ดอ้วนขึ้นก็เลยเชื่องช้าและงุ่มง่ามไปหมด
คุณลินจังน้ำมันนิตายังไง น้องๆร้องเพลงพี่นางชุดที่หนึ่ง
แม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่ง ตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
เนสจังอยากเป็นสิริพรอำไพพงษ์ เนสจังคือพี่นางไงอยากเป็นฟิเบอร์สได้ไหมได้ไหมมึงเตยายไว้มันคอยอายุ
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่ <laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ
แรงใจคนไกลบ้านรวมศิลปินน้องๆร้องเพลงพี่นางชุดที่หนึ่ง
น้องหมูน้องหมู น้องหมู
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนัก
น้องเป็ดถูกพูดเด็กผู้ชายแล้วเพราะคิดหนัก
หลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจกหันซ้ายหันขวามองตัวเองนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
คุรุรินจังเป็นผู้รับโฆษกรับสมัครหมอก๊อฟ ดูผ่านหน้าจอมินิสามารถสปาข้างหน้าตาเหมือนนิตยากำลังร้องเพลง EQ ซัง
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่
เนน้อยจอมซนไม่ได้มันเยอะนะใคร
คุณแม่ซื้อชุดใหม่ให้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวข้าขอร้องให้รู้ว่าในหลอสวรรค์เขาเรียมเขาเร่มานะเลยค่ะ
น้องเป็ดอ้วนขึ้นก็เลยเชื่องช้าและงุ่มง่ามไปหมดแม้แต่วิชาพละที่มักจะได้ที่หนึ่งตอนนี้น้องเป็ดก็วิ่งรั้งท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
น้องเป็ดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย สงสัยจะหนักพุงแน่นแน่ <laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อจากน้องเป็ดเป็นน้องหมูแล้วล่ะ น้องหมู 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 <laughs>
น้องเป็ดถูกพวกผู้ชายล้อก็คิดหนักหลังเลิกเรียนเมื่อกลับบ้านน้องเป็ดส่องกระจกหันซ้ายหันขวามองตัวเองก็พบว่าตัวใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใบหน้ากลมเหมือนซาลาเปาทั้งแขนทั้งขาดูจ้ำแน่นไปหมด
ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ สาวๆเตรียมร้องน้องๆร้องเพลงพี่นางแรงใจคนกลับบ้าน
นี่เราอ้วนขึ้นเหมือนที่เพื่อนๆล้อจริงๆด้วย
สิริพรอำไพพงษ์อันนั้นเป็นพิมพ์ออมไง
ต้องรีบลดน้ำหนักแล้ว ไม่งั้นต่อไป
อย่าเป็นฟิล์มเบิร์ส
น้องเป็ดต้องอ้วนตัวใหญ่เหมือนฮิปโปแน่เลย
ได้ไหมได้ไหมมึงตียาอีวะ
น้องเป็ดตั้งใจจะลดน้ำหนักดังนั้นวันรุ่งขึ้นน้องเป็ดจึงลดปริมาณข้าว
ฮิมาวาริจังเสียงผ้าเด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่าง
คุณแม่คะ วันนี้น้องเป็ดขอข้าวแค่ครึ่งจานพอค่ะ
คิโนโกะจังเสียงผ้าเด็กหญิงรุวารินซับทานทอนี่พี่ชกรไง
ทำไมวันนี้กินน้อยจังเลยล่ะลูก วันนี้น้องเป็ดไม่ค่อยหิวค่ะ
ริบบอนจังเสียงผ้าเด็กหญิงลำธารประสมนาม
น้องเป็ดบอกคุณแม่ เมื่อกินข้าวเสร็จก็ไปโรงเรียนแต่เพราะทานข้าวไม่อิ่ม
แองเจิลจังเสียงภาคเด็กหญิงนิชนันแซ่จ๋าว
น้องเป็ดรู้สึกหิวไม่มีแรงและไม่ร่าเริงเหมือนปกติ
จ้าจ๋าจังเสียงผ้าเด็กหญิงวนิดาวงใหญ่เหมือนสแกรี่มูฟี่แฟมิฟาตาลิตี้
ตอนกลางวันก็กินแค่ครึ่งจาน
บัสมูฟี่คลิปเมกิ้งเลิฟ
ตกเย็นกลับมาบ้านก็ขอคุณแม่แค่ครึ่งจานเหมือนเดิม
โพนี่เทลจังเสียงผ้าเด็กหญิงจิรัชยาอนาประภา
หนูขอข้าวแค่ครึ่งจานนะคะ ครึ่งจานจะพอเหรอลูก
ทรหามจังเสียงผ้าเด็กหญิงชุติการอภิพุนทรัพย์อ้าวอีซอยไม่เด็กเสียงกรี๊ดเสียงดังขึ้นดังขึ้นไว้เลย
เมื่อเช้าน้องเป็ดก็กินแค่ครึ่งจาน ไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ
คุณแม่ถามอย่างเป็นห่วงเอามือมาวางทาบหน้าผากของน้องเป็ด
100% ส่วนเนอร์สจังเสียงผ้าเด็กหญิงสุพรรษาแซ่เจ้าอย่าเป็นฟิล์มเบิร์สได้ไหม
ตัวก็ไม่ร้อนนี่นา
ได้ไหม มึงตียาอีวะ
น้องเป็ดก็แค่ไม่หิวค่ะ เพราะตอนกลางวันน้องเป็ดกินมาพอแล้ว
ต่ายอรไทยเสียงผ้ารัติการโรจนะแสนชน
น้องเป็ดโกหกคุณแม่คืนนั้น
ราชนกศรีโลภาเสียงผ้านลดาแซ่เต็ม
น้องเป็ดหิวมากรู้สึกว่านอนไม่หลับ
ดอกอ้อทุ่งทองเสียงผ้าสาวนีแซ่จ๋าว
ทนหิวแสบไส้จนถึงตอนเช้าก็รีบไปปลุกคุณแม่
ปาวลีพรพิมลเสียงผ้าลีลาวดีแซ่เตินเอิ้นขวัญวรัญญาเสียงผ้าสุทวารพรหมเทพเหมือนสแกรี่มูฟี่แฟมิฟาตาลิตี้บัสมูฟี่คลิเมกิ้งเลิฟ
คุณแม่คะ น้องเป็ดหิวจะเป็นลมอยู่แล้ว ช่วยทำข้าวเช้าเลยได้ไหมคะ
อันสุรติการเสียงภาคธัญ
คุณแม่ได้ยินก็สงสัยแต่ก็รีบเข้าครัวทำข้าวเช้า
รัตน์นำโชคชัยเจริญ ข้าวทิพย์ธิดาดินเสียงพระชนาภาแซ่ย่างนี่อาร์เอ็มขี่มอเตอร์ไซค์หน้าตาเหมือนพัทรพจน์แซ่จ่าเปียบ BTS ดาวมณีราธาวาพิถี
เมื่อคุณแม่นำเอาอาหาร ร้อนๆหอมๆมาวางไว้ที่โต๊ะทานข้าว น้องเป็ดก็รีบกินอย่างไม่รอช้า
การตองทุ่งเงินเสียงพระสุชาวดีคามาบิสเกมอลโลอันนี้สามภาษาดูฟัน
คุณแม่รอจนน้องเป็ดกินเสร็จแล้ว ท้องตัวเองอย่างพอใจ
นิ้วก้อยกรณิกาเสียงภาคพรธิราอภิภูลศักดิ์ลิวนามีดาคุงแม้หน้าตาจะเหมือนภัทรพรนิวอมยม
จึงถามว่า ลูกเป็ดทำตัวแปลกๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ส่วนสิริพรอำไพพงษ์เสียงภาคพิมพ์ออนแซ่ย่าง
มีอะไรปิดบังแม่หรือเปล่า น้องเป็ดชั่งใจอยู่นานก่อนจะเล่าเรื่องที่ใส่เสื้อตัวโปรดไม่ได้
ดูความน่าจะมีนิสัยเหมือนฟิมเบิลส์ ได้ไหม ได้ไหม มึงตียังอีวะ อันนี้นะพวกไง ชีวิตรายวันของคนจากบ้านมาไกล หล่อเลี้ยงหัวใจ ด้วยเสียงเพลงลูกทุ่ง ขายก้อยข้างปั๊มน้ำมันทำงานอยู่ในตึกสูงเรามีหัวใจลูกทุ่ง พาก้าวผ่านความท้อ ความหวังที่รอแต่มีความท้อยืนบัง ต้องสู้ทุกอย่างกับโจทย์ชีวิตทุกข้อ สู้เพื่อหวังสร้างตนกับอีกหลายคนที่รอเรี่ยวแรงเรายังมีพอ ก็เพราะมีเพลงเลี้ยงใจ ขอฝากเพลงนี้เป็นแรงใจให้คนไกลบ้าน มีแรงก้าวผ่านหอบฝันไปสู่จุดหมายให้เสียงเพลงทุ่งผ่านซอกตึกสูงเมืองไกล เป็นเสบียงเลี้ยงกำลังใจ ยิ้มได้เมื่อเจอปัญหา ซับคราบน้ำตาด้วยผ้าเช็ดหน้าหัวใจ เหนื่อยหาคนใช่ แก้เหงาโดยเพลงคอยท่า สักวันความพร้อมมีพอเจอฝันที่ใจสหา เสียงเพลงลูกทุ่งบ้านนา จะพาหัวใจเมื่อบ้าน ศรัทธาของเรายังมั่น ขอฝากเพลงนี้เป็นแรงใจให้คนไกลบ้าน มีแรงก้าวผ่านหอบฝันไปสู่จุดหมาย ให้เสียงเพลงทุ่งผ่านซอตึกสูงเมืองไกล เป็นเสบียงเลี้ยงกำลังใจ ยิ้มได้เมื่อเจอปัญหา เป็นเสบียงเลี้ยงกำลังใจ ยิ้มได้เมื่อเจอปัญหา